มาดูกันครับว่ารถ2คันนี้นะครับ เข้ามา ลงมือซ่อมไล่เลี่ยกันนะครับระหว่างรถพี่วุฒิ กับรถ Mazda 2คันนี้นะครับ ว่าคันไหนจะเสร็จก่อนกันเรามารอลุ้นกันดูครับของพี่วุฒินี่รออะไรแค่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับส่วนคันนี้นี่กำลังจะ เข้าเป็นรูปเป็นทรงแล้วครับ ตอนนี้ช่างยุทธก็เอาประกบแล้วนะครับประกบแล้ว ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากประกบแล้วเนี่ยต้องมาจับทรงก่อน โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเสียงเพลงก็มาโอ้ย นี่ต้องอาศัยเสียงเจาะสว่านพี่โย่งประกบ นี่ยึดทรงแล้วครับการยึดทรงนะ แต่ตัดให้ได้ทรง ยึดทรงยึด องศาได้ก็เดี๋ยวช่างยุทธก็จะประกบเข้าแล้วครับ นี่ครับกำลังดึงเข้าทีละน้อยทีละน้อย ให้เม็ดอาร์คตรงกันครับ หมุนเข้าพร้อมกันปะ อันนี้ต้องหมุนเข้าหมุนเข้า ตั้งเข้าไปเรื่อยๆครับ นี่ครับตอนนี้ก็ เมื่อกี้ผมลองหมุนเข้าดูนะครับมันก็จะขยับเข้าอย่างนี้ขยับเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นขาดครับ เดี๋ยวเชื่อมติดแล้วก็ดึงเข้าใหม่ นะ มารอดูกัน นะครับ นี่เชื่อมแล้วครับเชื่อมใส่แล้วนะ รอดูว่า จะดึงเข้าสนิทไหม จอโดนๆพี่โยงจอโดนๆ <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็ใส่กบเข้าไปแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวลองหมุนแล้วครับหมุนแล้วนะ หมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไป ตอนนี้ก็ดึงมาแล้วครับฝั่งนู้นได้แต่ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่นิดนึงครับขาดอยู่นิดนึงเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับผม ฮะ เสี่ยวเส้นใดเส้นน้อยเส้นใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ตั้งอยู่ครับ เดี๋ยวเจาะรูร้อยน็อต นะครับเพื่อให้มันได้ระดับ โอ้แข็งอะ แข็งจอบลงเลย ดอกสว่านก็โอ้ยหมด เอาดอกไม้เลยวะ เมื่อนั้นผมก็หยิบมาแล้วดอกหนึ่ง นะครับนี่นะครับมาดูกันนะครับไม่รู้ว่า คันนี้นะครับ คันนี้กับคันนี้คันไหน จะได้ออกเก็บงานสีก่อนกันนะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าคันไหนจะได้เก็บงานสีก่อนคันนี้รอแค่ฝาหน้าไอ้รอแค่ขาฝาหน้านะครับ พี่วุฒิเมื่อวานนี้ก็รอไม่ไหวเมื่อวานผมว่าจะมารื้อ ตัวนี้ให้ครับมารื้อแผงประตู รื้อแผงประตูให้ช่างยุทธเคาะนะครับ เคาะตรงที่มันบุบนะครับ ตรงที่มันบุบก็คือจะอยู่ มุมด้านฝั่งนี้นะครับ ก็รื้อพี่วุฒิก็รอที่ผมจะมารื้อ แต่เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่วุฒินะ ที่ได้ไม่ได้มารื้อให้เนื่องจากว่า ก็ต้องพาลูกสาวไปโรงพยาบาลครับนิ้วหักครับผม กระดูกนิ้วหักเนื่องจากว่า โดนมอไซค์แก๊ปนะครับ ขับตัดหน้าแล้วเขาก็หักหลบ แล้วก็ล้มนะครับล้มแล้วก็ ไปชนเข้ากับท้ายรถเก๋งเขานะครับ ก็บาดเจ็บที่นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางกระดูกหักนะครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็ วันนี้ได้ทำงานครับพรุ่งนี้ก็จะหยุดอีกแล้วการแรงงานก็ต้องหยุดตามกฎหมายที่เขากำหนดมานะครับผม ก็มารอดูกันนะครับว่า อะไรพี่วุฒิจะมาวันไหนนะถ้าอะไรพี่วุฒิมายังไงก็ เสร็จแน่นอนครับได้ทำแน่นอน นะครับ ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวนะครับรอภาวนาให้อะไรมาไวๆ นะ เนื่องจากว่า เราไม่ได้เป็นคน กำหนดเรื่องอะไหล่เองนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทางประกันเขาก็เร่งมือให้เต็มที่นะครับเขาก็พร้อมที่จะส่งของให้ถ้ามีอะไรนะครับแต่นี่ของมันไม่มีเขาก็ยังไม่ได้ส่งมาเราก็เลยทำไม่ได้ นะครับมันก็เลยต้องจอดอยู่อย่างนี้ก่อน นะส่วนคันนู้นก็ลงพร้อมๆกันครับลงหลังรถพี่วุฒิด้วยซ้ำแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นรถแล้ว กำลังจะประกบ ช่วงท้ายเข้าแล้วครับเมื่อวานพี่วุฒิถ่ายให้ดูอยู่ ก็ช่างยุทธก็แยกชิ้นส่วนอยู่นะครับแยก ตัดมุมตัดอะไรอยู่นะครับวันนี้ก็เอาเข้าประกบเข้าหากันแล้ว เดี๋ยวเราพอเราประกบได้เราก็จะเริ่มนะครับเก็บ เชื่อมเม็ดอาร์คนะครับจัด ระดับมุมทรงให้ได้นะครับผม โอ้เข้ามาอัดกันเต็มเลยครับตอนนี้ รถเยอะรถเยอะพี่น้อง เอ้าถอยถอยถอย ถอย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  โอ้ไปไหนก็เจอแต่เสียงสวรรค์ โอ้นี่พ่นเสร็จแล้วครับ นี่ก็ ที่ตัดออกนะครับยกออกมาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะ ตอนเย็นก็จะยกเก็บเพื่อที่จะให้รถเข้าจอดได้อีกคันหนึ่ง ตอนนี้ช่างยุทธก็เจาะ เพื่อที่จะร้อยน็อตไว้ครับ คันไหนอะไรครบของครบคันนั้นก็เสร็จเร็วนะครับผม ขึ้นอยู่กับ ชิ้นงานที่ลูกค้าหรือ ตัวแทนเขาส่งมาให้นะครับ ถ้ามีมาครบเราก็ทำให้ได้เร็ว ถ้าไม่มีมาครบก็นี่แหละครับก็ต้องรออย่างเงี้ยนี่จอดรอ <laughs> จอดรอนะครับรถพี่วุฒิก็รออยู่เงี้ยแหละนะ เมื่อวานนี้เห็น มาเดินสำรวจแล้วนะครับ ก็ ใจเย็นครับ นะครับใจเย็นๆ ถ้าอยากได้ของดีก็ต้องใจเย็นๆกันสักนิดนึง นะครับผม รถเรา ถ้าไม่ไอ้นี่ก็ยิ่ง เสร็จช้าเลขไมล์ก็น้อย <laughs> เพราะไม่ได้วิ่ง ตอนนี้ก็ไล่เชื่อมครับ แต้มไว้ก่อนแต้มไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ มันขยับตัวได้นะครับ เป็น เชื่อมอาร์กอนนะครับเชื่อมอาร์กอน เป็นตู้เชื่อม รถยนต์โดยเฉพาะ งานเหล็กงานอะไรเนี่ยตู้เชื่อมก็จะใช้ ออกซิเจนนะครับ เป็นตัวช่วยระบายความร้อนเวลาเชื่อม นะ นู่น ฝั่งนู้นก็เชื่อมปอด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 อยู่นั่นแหละ อันนู้นก็เปลี่ยนแผงครับอันนั้นก็เปลี่ยนแผงท้าย มันจะได้ไม่ขยับครับ เราล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันขยับตัว เพราะว่าข้างนี้ช่างยุทธต้อง มาตัดอีกครับเพราะว่าแกเผื่อไว้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ถ้าอะไรรถพี่วุฒิมาเราก็จะลงมือนะครับแต่ตอนนี้ก็อะไรยังไม่มาก็ทำคันนี้ก่อน นะครับผมคิดว่าคันนี้แหละน่าจะได้ทำสีก่อนด้วยซ้ำเลย <laughs> นะครับก็มารอลุ้นกันดูเอานะ มาลุ้นกันว่าคันไหนจะได้ทำสีก่อนกันนะครับ ระหว่างMazda 2กับ เจ้าฟอร์ดพี่วุฒินะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ